อยู่ผมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ The UNBOX แกะกล่องของใหม่นะฮะวันนี้นะครับเรามาพบกับเจ้าตัวเครื่องฉีดน้ำนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นแบบไร้สายนะครับผมอาจจะงงว่าไร้สายเครื่องฉีดน้ำเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยววันนี้เราพามารู้จักกับเครื่องฉีดน้ำไร้สายตัวนี้กันครับ ครับผมวันนี้นะครับเรามาพร้อมกับเครื่องฉีดน้ำไร้สาย 2 ตัวด้วยกันนะครับฝั่งนี้จะเป็นจากแบรนด์ NASH นะครับสีแดงสวยสดงดงามฝั่งนี้จะเป็นจากแบรนด์ YOSHINO นะครับผม แต่ละตัวเนี่ยจะมีความสามารถยังไงเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันครับผมมาเริ่มกันที่ฝั่งนี้นะครับผมเป็นเครื่องฉีดน้ำไร้สาย 25 บาร์ 21 โวลต์จากแบรนด์ NASH นั่นเองนะครับผมกำลังไฟของเขานะครับผมอยู่ที่ 280 วัตต์นะครับส่วนแรงดันสูงสุดของเขาอยู่ที่ 25 บาร์นะครับอัตราการไหลเวียนของน้ำเนี่ยที่เขาทำได้เนี่ยจะอยู่ที่ 3.7 ลิตรต่อนาทีเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับหลายคนที่อยากจะรู้นะครับว่าน้ำหนักเครื่องเปล่าของเขาเนี่ยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับตัวนี้เนี่ยมีอยู่แค่ 1.25 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับเรียกว่าเบามากสบายมือไม่หนักมือเลยนะครับผมความเร็วรอบของเขานะครับที่เขาทำได้เนี่ยจะอยู่ที่ 18,000 รอบต่อนาทีนะครับผมมอเตอร์นะครับมีแปรงถ่านนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวถัดไปกันนะครับตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปเป็น NASH 25 บาร์นะครับฝั่งนี้จะเป็นแบรนด์ YOSHINO นะครับ 50 บาร์เป็นไงสวยนะครับในตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันงานของเขาดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับตัวนี้เนี่ย 21 โวลต์เท่ากันนะครับผมกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ 280 วัตต์นะครับผมแรงดันสูงสุดอยู่ที่ 50 บาร์นะครับตัวนี้ 50 แล้วนะตัวเมื่อกี้ 25 นะครับผมตัวนี้แรงดันสูงสุด 50 บาร์นะครับอัตราไหลเวียนของน้ำเนี่ย 3.7 ลิตรต่อนาทีนะครับผมน้ำหนักเครื่องเปล่าตัวนี้ 1.25 กิโลกรัมเท่ากันเลยนะครับผมความเร็วรอบที่เขาทำได้ก็ 18,000 รอบต่อนาทีนะครับผมมอเตอร์ตัวนี้เนี่ยพิเศษนิดนึงก็คือเขาไร้แปรงถ่านแล้วนะครับเรียกได้ว่าใช้งานอย่างต่อเนื่องยาวนานไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงถ่านเลยโอเคครับสำหรับตัว YOSHINO นะครับผมสำหรับเครื่องฉีดน้ำตัว YOSHINO 50 บาร์ตัวนี้เนี่ยจะมี คุณสมบัติพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือจะเป็นฟังก์ชันในการล็อก safety นะครับผมจะอยู่บริเวณด้านหลังของที่จับนะครับวิธีใช้ง่ายคือดันขึ้นนะครับแล้วค่อยกดนะครับ จะใช้งานได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ดันขึ้นนะครับจะไม่สามารถกดตัวไกได้นะครับผมเอาละครับผมเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของอุปกรณ์ที่ให้กันมาบ้างนะครับว่ามีอะไรภายในกล่องกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับตัวนี้ก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะเขาคือตัวอะแดปเตอร์สำหรับการชาร์จไฟนะครับผมตัวนี้นะครับคือกระบอกโฟมนะครับผมเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าใช้งานแบบไหนนะครับตัวนี้คือก้านต่อยาวอีกทีหนึ่งนะครับผม ส่วนสายนะครับผมตัวนี้เป็นสายที่มีมาให้นะครับ10 เมตรด้วยกันนะเพียงพออย่างแน่นอนสำหรับการเดินรอบรถนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวกรองนะครับที่เอาไว้จุ่มสำหรับน้ำเข้านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานอีกทีหนึ่งว่าใช้งานแบบไหน เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาดู ชิ้นส่วนนะครับผมที่เขาแถมมาให้ด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับสามารถถอดออกได้นะครับตัวนี้จะเป็นหัวฉีดนะครับผม6รูปแบบนะครับผมที่แถมมาให้นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นข้อต่อสวมเร็วนะครับผมเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานแล้วก็แบตเตอรี่นะครับผมส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะครับ2ตัวนี้ไม่เท่ากันนะครับตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 1,500 มิลลิแอมป์นะครับผมส่วนฝั่งนี้จะอยู่ที่ 3,000 มิลลิแอมป์นะครับผมเรียกได้ว่าการใช้งานแตกต่างกันอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกใช้งานให้ถูกต้องนะครับผมโอเคครับผมรู้จักกันคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบให้ดูกันดีกว่าว่าออกมาแล้วหน้าตาพร้อมใช้งานจะเป็นแบบไหนก่อนที่เราจะไปลองใช้งานจริงกันครับไปดูกันมาที่เรื่องของการประกอบกันบ้างนะครับเดี๋ยวตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแบตเตอรี่กันก่อนนะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็ใช้งานง่ายเหมือนแบตเตอรี่เครื่องมือทั่วไปเลยนะครับก็คือสามารถกดตัวสลักนะครับผมที่อยู่ด้านหลังสีแดงตัวนี้เนี่ยแล้วก็สามารถดันเข้าไปในร่องรางของเขาได้เลยนะครับดันเข้าไปจนสุดนะครับผมก็ถือว่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมต่อมานะครับผมเป็นเรื่องของการติดตั้งก้านต่อขยายนะครับผมก้านต่อขยายคือตัวที่เป็นแบบยาวๆก้านยาวๆนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับผมโดยวิธีการใส่ของเขาเนี่ยก็คือการดันเข้าไปจนสุดนะครับผมแล้วก็บิด1ครั้งนะครับผมบิด1ครั้งเนี่ยถือว่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะดึงก้านตัวนี้ไม่ออกแล้วนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นเรื่องของการติดตั้งหัวฉีดนะครับต่อเพิ่มเข้าไปในก้านต่อขยายเมื่อกี้อีกทีหนึ่งนะครับผมหมายความว่าเราใส่ก้านต่อขยายเข้าไปที่ตัวเครื่องเสร็จแล้วนะครับเราสามารถใส่หัวฉีด6รูปแบบเนี่ยเข้าไปที่ก้านต่อขยายได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือวิธีการใส่ทำแบบเดียวกันเลยครับก็คือดันเข้าไปจนสุดนะฮะแล้วก็บิด1ครั้งนะครับผม เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมมาถึงการใส่สายตัวฉีดน้ำแล้วนะครับผมที่มีความยาว10 เมตรนะเริ่มจากตัวแรกเลยนะครับผมเราจะมีตัวข้อต่อสวมเร็วเนาะที่มีอยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะเราแกะตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ เราจะเห็นว่าฝั่งด้านหนึงเนี่ยจะมีฝั่งที่คล้ายๆกับตัวฝาขวดน้ำตัวนี้เนี่ยสามารถบิดนะครับตามเกลียวออกมาได้เลยนะครับแล้วพอบิดออกมาแล้วเนี่ยจะเห็นว่าตัวฝาเนี่ยจะมีรูอยู่แล้วเราสามารถสอดนะครับตัวสายฉีดน้ำของเราเนี่ยเข้าไปภายในรูได้เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเรานำปลายสายด้านหนึ่งนะครับ เสียบเข้าไปในจุกนะครับผมให้แน่นหนานะครับ ดันเข้าไปจนสุดนะครับผม เสร็จแล้วให้นำฝานะครับผมดันกลับเข้ามาแล้วบิดเกลียวทับเข้าไปอีกหนึ่งครั้ง ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยสำหรับการต่อสาย1ฝั่งนะครับผม ถัดมานะครับผมเราจะนำฝั่งด้านนี้นะครับฝั่งด้านที่เป็นตัวสวมเร็วเนี่ยเสียบเข้าไปในเครื่องได้เลยนะครับเสียบเข้าไปในตัวเครื่องได้เลยเป็นอันเรียบร้อย แล้วถัดมานะครับผมที่ขาดไม่ได้เลยสายอีกฝั่งหนึ่งเรายังว่างอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งนี้เนี่ยเอาไว้ใส่สำหรับตัวกรองน้ำเข้านั่นเองนะครับผมก็คือง่ายๆมากๆก็คือดันเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่จุ่มลงไปอยู่ในน้ำนั่นเองเอาละครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับง่ายๆเลยกับการประกอบเครื่อง NASH และ YOSHINO สำหรับเครื่องฉีดน้ำไร้สายนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าการใช้งานจริงนะครับผมในแบบต่างๆเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับไปดูกันไป เอาละครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวนะครับเครื่องฉีดน้ำไร้สายของทั้ง NASH และก็ YOSHINO นะครับจะเห็นว่าใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคราบหนักคราบแน่นขนาดไหนนะครับก็เอาอยู่อย่างแน่นอนนะครับโอเคครับสุดท้ายนี้นะครับก่อนจะจากกันไปก็ฝากทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามพวกเราทุกช่องทางเลยนะครับแล้วครั้งถัดไปนะครับเราจะมีสินค้าดีๆตัวไหนมานำเสนอนะครับกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ดูโฮมขอบคุณและสวัสดีครับ